สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคมกฤช ทองมี เลขที่ สิบห้าม หนึ่งทับสิบห้า วันนี้จะมาสาธิตการทำข้าวผัดนะครับ วันนี้ผมจะมาทำข้าวผัดปลากระป๋องใส่กุนเชียงนะครับ วัสดุที่มี อันนี้คือข้าวนะครับ อันนี้คือกระเทียมและกุนเชียง อันนี้คือน้ำตาลและพริกไทยครับ อันนี้ก็คือซีอิ๊วและน้ำมันหอยครับ อันนี้ก็คือไข่ครับ อันนี้ก็เป็นปลากระป๋องครับ ต่อไปเราจะเริ่มทำข้าวผัดเลยนะครับ มาเริ่มทำอาหารกันเลยนะครับ อันดับแรกจุดจุดแก๊สครับ ต่อไปก็ใส่ใส่น้ำมันนะครับ นี่นะครับน้ำมันองุ่นครับ ใส่พอดีนะครับ ใส่ให้หมดเลยครับ ต่อไปก็รอรอกระทะทาร้อนนะครับ ต่อไปเราก็ใส่อันนี้นะครับ กระเทียมแล้วก็กุนเชียงนะครับ แล้วก็ผัดผัดให้มันเข้าเข้ากันนะครับ ให้มันพอพอดีนะครับ ต้องเราต้องผัดผัดให้มันหอมๆนะครับ หลังจากหอมเสร็จนะครับ เราก็ใส่ใส่ไข่นะครับ ไข่นะครับ ตอกแล้วก็ ใส่เลยนะครับ แล้วก็ผัดนะครับ ต่อไปนะครับก็ใส่ใส่ข้าวนะครับ แล้วก็ผัดผัดให้มันเข้าเข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับก็ใส่ปลากระป๋องนะครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วผัดนะครับ ต่อไปแล้วก็ใส่เครื่องเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะครับมีน้ำตาลแล้วก็พริกไทยนะครับ ผมผัดเข้าไป เรา แล้วก็ใส่อันนี้นะครับทีละช้อนนะครับ ช้อนเดียวนะครับ อันนี้น้ำมันหอยก็ช้อนหนึ่งนะครับ ไปก็คนนะครับ ต่อไปก็ปิดแก๊สนะครับหลังจากเสร็จเสร็จแล้วครับ หลังจากเสร็จแล้ว เราก็ต้องใส่จานนะครับใส่จาน ตักดีกว่าครับ ตักพอพอที่เรากินนะครับ พอแล้วนะครับ เราจะเริ่มการการชิมเลยนะครับ ต่อไปเราก็ตกแต่งก่อนนะครับ แต่งก็วางให้สวยๆนะครับ ต่อไปก็เป็นต้นหอมนะครับ อันนี้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็ชิมนะครับ ชิมนะครับ มาชิมกันเลยนะครับ อร่อยมากครับ อร่อยครับ เยี่ยมครับ ต่อไปนะครับ จะเรากินเสร็จก็ต้องล้างล้างจานนะครับ หลังจากที่ล้างแป๊บเสร็จแล้วต่อไปก็ต้องล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ ระวัง ทั้งหมดนี้ก็คือการสาธิตการทำข้าวผัดนะครับ ขอจบ การสาธิตกันเพียงเท่านี้ครับผมครับ